นิทานเรื่องนางปักษา แม่เลี้ยงใจร้าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันสงบสุขและเต็มไปด้วยผู้คนที่มีความสุข มีเจ้าหญิงนามว่าเจ้าหญิงมารา ผู้มีจิตใจดีงามและเมตตาต่อทุกคนรอบข้าง เธอเป็นที่รักของทุกคนในอาณาจักร รวมถึงผู้ที่มาเยือนจากดินแดนต่างๆ เจ้าหญิงมาราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เพราะเธอมีคู่หมั้นผู้กล้าหาญ ได้จิตใจดีเช่นกัน เขาคือเจ้าชายเวหา แห่งอาณาจักรเพื่อนบ้าน ทั้งสองเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก และมีความรักความผูกพันที่ลึกซึ้ง เจ้าชายเวหานั้นไม่เพียงแต่รูปงาม และเก่งกล้าในศิลปะการต่อสู้ แต่เขายังมีพลังเวทมนต์ที่ทรงพลัง เป็นผู้ที่พร้อมจะปกป้องและดูแลเจ้าหญิงมาราเสมอมา อย่างไรก็ตามชีวิตในวังของเจ้าหญิงมารา ไม่ง่ายดายอย่างที่คิด หลังจากพระราชบิดาสิ้นพระชนม์ เธอก็ต้องอยู่ในความดูแลของนางปักษา แม่เลี้ยงผู้ใจร้าย และนางบุษกร ลูกสาวของนางปักษา นางบุษกรมีนิสัยที่ขี้อิจฉา และมักอารมณ์ร้าย เธอมักจะอิจฉาเจ้าหญิงมาราอยู่เสมอ เพราะไม่ว่าใครๆ ก็ต่างพากันชื่นชมความงดงาม และจิตใจดีของเจ้าหญิงมารา ทั้งยังอิจฉาที่เจ้าหญิงมารา มีเจ้าชายเวหาผู้แสนดี เป็นคู่หมั้นอีกด้วย นางบุษกรนั้นหลงรักเจ้าชายเวหามาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบ แม้เธอจะรู้ดีว่าทั้งสองถูกมั่นหมายกันไว้แล้ว แต่เธอก็ยังปรารถนาที่จะทำให้เจ้าชายเวหา รักเธอและหันหลังให้กับเจ้าหญิงมารา วันหนึ่งขณะที่เจ้าชายเวหา มาเยี่ยมเยียนเจ้าหญิงมาราในวัง นางบุษกรก็พยายามแต่งกายสวยงามที่สุด และพยายามเข้าไปใกล้ชิดกับเจ้าชาย เจ้าชายเวหา ข้าได้ยินว่าเจ้าชายชอบดนตรีใช่หรือไม่ นางบุษกรยิ้มหวานขณะถาม เธอพยายามทำตัวอ่อนโยนและน่ารักที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้าเองก็เล่นพิณได้เช่นกัน ข้าสามารถบรรเลงเพลงให้ท่านฟังได้นะเจ้าคะ เจ้าชายเวหาหันไปมองนางบุษกรด้วยความสุภาพ ข้ารู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของเจ้า แต่ข้ามาที่นี่เพื่อเยี่ยมเยียนคู่หมั้นของข้า เจ้าหญิงมารา ข้าเกรงว่าข้าคงต้องปฏิเสธความปรารถนาดีของเจ้า เมื่อได้ยินเช่นนั้น นางบุษกรก็รู้สึกเสียหน้า และขุ่นเคืองใจ เธอคิดในใจว่า ข้าจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อแย่งชิงเจ้าชายเวหามาให้ได้ นางจึงกลับไปหานางปักษาและบอกถึงความรู้สึกของตน ท่านแม่ ข้าอยากได้เจ้าชายเวหามาเป็นของข้า ข้าทนเห็นเขาอยู่กับเจ้าหญิงมาลาไม่ได้อีกต่อไป นางบุษกรกล่าวด้วยความอิจฉา นางปักษายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ไม่ต้องห่วง ลูกของแม่จะได้สิ่งที่ลูกต้องการเสมอ แม่จะใช้คาถาอาคมเสกให้เจ้าชายตกหลุมรักเจ้า และเมื่อนั้นเจ้ามาราก็จะถูกขับออกจากวังไปตลอดกาล ในวันต่อมาขณะที่เจ้าชายเวหากำลังพูดคุยกับเจ้าหญิงมาราในสวน นางปักษาก็แอบเสกคาถาอาคมใส่เจ้าชายทำให้เขาเกิดอาการมึนงง และเริ่มลืมเลือนความจำบางอย่างเกี่ยวกับเจ้าหญิงมาลาไป ข้ารู้สึกแปลกๆกับเจ้าหญิง เจ้าชายเวหาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา เขาพยายามจับศีรษะของตัวเองราวกับกำลังพยายามนึกถึงบางสิ่งที่สำคัญ ข้ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างในความทรงจำที่ข้าจำไม่ได้ เจ้าหญิงมารามองเขาด้วยความกังวล เจ้าชาย ท่านเป็นอะไรไปหรือ ข้าจะเรียกหมอมารักษาท่านนะ แต่ก่อนที่เธอจะเรียกใครมา นางบุษกรก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับแสร้งทำท่าทีห่วงใยเจ้าชายเวหา ท่านเจ้าชาย ท่านต้องการให้ข้าช่วยอะไรหรือไม่ ข้าอยู่ที่นี่เพื่อท่านเสมอ เมื่อเจ้าชายเวหามองเห็นนางบุษกร คาถาที่นางปักษาเสกไว้ก็เริ่มทำงาน เจ้าชายเริ่มรู้สึกสับสน และเกิดความรู้สึกชื่นชมในตัวของนางบุษกรอย่างประหลาด ข้าขอบใจเจ้ามาก น้องบุษกร เจ้าชายพูดออกมาอย่างไม่ทันรู้ตัว ทำให้เจ้าหญิงมารารู้สึกตกใจอย่างมาก ท่านเจ้าชาย ท่านพูดอะไรออกมา ท่านลืมไปแล้วหรือว่าข้าเป็นคู่หมั้นของท่าน เจ้าหญิงมาราพยายามเตือนสติ แต่เจ้าชายเวหากลับรู้สึกสับสนมากขึ้น ข้าจำว่าเจ้าเป็นคู่หมั้นของข้า แต่ข้ากลับรู้สึกแปลกๆในใจ เจ้าชายพูดพลางหันไปมองนางบุษกรอย่างลังเล ข้ารู้สึกว่าข้าควรจะดูแลเจ้า นางบุษกรยิ้มอย่างพอใจที่คาถาของแม่ปักษากำลังทำงาน เธอจึงเดินเข้าไปใกล้เจ้าชายเวหามากขึ้น ทิ้งให้เจ้าหญิงมาลายืนมองด้วยความเสียใจ เมื่อเจ้าหญิงมาลาเห็นว่าเจ้าชายเวหากำลังตกอยู่ในอำนาจของคาถาชั่วร้าย เธอตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ เธอรีบไปหานางฟ้าผู้ปกปักคุ้มครองของเธอ ซึ่งเคยช่วยเหลือเธอในวัยเยาว์ นางฟ้าผู้เมตตา ได้โปรดช่วยเจ้าชายเวหาด้วยเถิด เขากำลังตกอยู่ในอำนาจของคาถาชั่วร้ายของนางปักษา เจ้าหญิงมารากล่าวพร้อมทั้งน้ำตา นางฟ้าผู้เมตตายิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้าอย่ากังวลไปเลย เจ้าหญิงมาลา ความรักและความดีงามในใจของเจ้า เจ้าชายเวหาจะเป็นเกราะกำบัง ป้องกันคาถาชั่วร้ายนั่นเอง แต่เจ้าจะต้องช่วยเขาระลึกถึงความรักที่เขามีต่อเจ้า เจ้าจะต้องอยู่ข้างเขาและแสดงความจริงใจของเจ้าให้เขาเห็น เจ้าหญิงมาลาตัดสินใจทำตามคำแนะนำนั้น เธอกลับไปหาเจ้าชายเวหา และนางบุษกร เธอไม่โกรธหรืออาฆาตใดๆ แต่กลับพูดกับเจ้าชายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน และความจริงใจ ท่านเจ้าชาย ข้ารู้ว่าท่านกำลังสับสน แต่ข้าจะไม่ทิ้งท่านไป ข้าจะอยู่เคียงข้างท่านเสมอ แม้ท่านจะจำข้าไม่ได้ หรือรู้สึกไม่เหมือนเดิม แต่ความรักที่ข้ามีต่อท่าน จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เมื่อเจ้าชายเวหาฟังคำพูดของเจ้าหญิงมารา เขารู้สึกว่าจิตใจของเขาเริ่มกลับมาเป็นปกติ คาถาของนางปักษาเริ่มอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆ ความทรงจำและความรักที่เขามีต่อเจ้าหญิงมารา ค่อยๆกลับคืนมา มารา มารา ข้าเข้าใจแล้ว ข้าขอโทษเจ้า ข้าจำได้แล้วว่าเจ้าคือคู่หมั้นของข้า และข้ารักเจ้ามากเพียงใด เจ้าชายเวหาพูดพลางหันไปมองนางบุษกร และข้าไม่มีทางที่จะรักใครนอกจากเจ้าหญิงมารา นางบุษกรได้ยินดังนั้นก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดและเสียใจ เธอวิ่งไปหานางปักษาเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่นางปักษาช่วยอะไรไม่ได้ เพราะอำนาจของความดีและความรักได้ทำลายคาถาของเธอจนสิ้น ในที่สุดนางบุษกรก็ต้องยอมแพ้และยอมรับความจริง เธอและนางปักษาถูกเนรเทศออกจากอาณาจักร และเจ้าหญิงมารากับเจ้าชายเวหา ก็ได้ครองคู่กันอย่างมีความสุขตลอดกาล นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้จะมีอำนาจหรือคาถามากเพียงใด ก็ไม่อาจชนะความดีและความรักที่แท้จริงได้ ความอิจฉาและริษยา ความหลงไหล จะนำมาซึ่งความทุกข์ ในขณะที่ความจริงใจและความอดทนจะนำมาซึ่งความสุขในที่สุด ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ